กราบสวัสดีครับทุกคนที่อยู่ทุกท่านตอนนี้อยู่กับรายการเอกดียามองอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา บอกนะครับว่า ท่าเต้นที่ผมเพิ่งเอาลงไป เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หรือเป็นวันนี่แหละครับ เป็นวันที่ 12 กับวันที่ 13 เมษายนนะครับผม โอเคใครๆก็ไปดูด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นแมป อะไรวะ อ่ะเอาเล่นแมปไหน มันไอ้นี่มันก็จะหลุดทุกที ตามนั้นก็จะเล่นแมป แล้วว่า เนี่ยไม่เล่นแบบนี้เลยแล้วกัน ไม่นะครับผม โอเควันผมเพื่อความมันนะครับผมเพื่อความได้เพื่อทุกคนจะได้ยินเสียงผมผมขอลดเสียงเกมนะครับผม เป็นศูนย์ เพราะว่าทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงผมเลย อือฮึ นั่นแหละครับอ่ะโอเค ผมถึงมิติ 1,000 แล้วครับผมเดี๋ยว นี่เขต ต่อไปผมจะไป 1,000 นี่ครับผม ยังไม่ผ่าน 1,000 อะไรนะ มันต้องต่อจากไหนนะ 1,000 เท่าไหร่นะ ก็ต้องต่อจาก 1,100 นะครับผมโอเค ไปเลย let's go ไม่น่ายากหรอกมั้ง โอเค โอ้ไม่เคยเล่นแบบนี้นานจะไม่ได้แล้วมันทำไง ผมเคยเล่นแมปให้ทุกคนดูอยู่ครับเป็นนูบผมเป็นนูบเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เติมอะไรเลย โอเค โอ้ยเดี๋ยวทำไมยากจังวะเนี่ย โอเค ปึ๊บ หยิบเปียดหยิบโอเค ไปไหนต่อวะ ไปไหนต่อวะ ยากเลยนะเว้ยทำกูสับสนแล้วนะเว้ย ไป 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 ให้มันได้อย่างนี้หน่อยเพื่อน เดี๋ยว โอเค อ้าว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  อ้าวอ้าว จุดยากใช่ไหมจุดยากก็ไม่พ้นนะครับ ผลักบันไดไม่ได้ยากแต่ผลัก ฮึบ ถ้าใครอยากดูคลิปโอ๊ก ยากไหมล่ะทีนี้โอ้ my god คุณผู้ชายขอตามไปด้วยสิคุณผู้ชายคุณผู้ชายขอตามไปด้วย เดี๋ยว เราคิดว่าเราต้องไปทาง หน้านี่แหละ น่าจะใช่นะ ทางหน้ามันจะถึงไหม มันจะถึงไหม ถึง ถึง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 ก็บ้าแล้ว โอ้ยปวดสมอง อ้าว no oh oh my god ปาไป3 นาทียังไม่ผ่าน ยังไงวะ โอเค เอ้ยบันไดใครวะเนี่ยกวนตีนวะ อึบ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 บันไดเพื่อนโอ้ บันไดใครไม่ทราบวะเนี่ย ออกไปวะออกบันไดอะไรใครวะเนี่ย บันไดใครวะเนี่ย พักกัน โอ้ย เพื่อนบันไดมันติดอะกูจะผ่านได้ไงวะ บันไดมันติดใครจะไปผ่าน ถ้ามีตัวกระโดดช่วยกูก็อันนี้ไปแล้ว อยู่ไหนอีกวะอยู่ไหนดีวะเดี๋ยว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  เอลกโต เอลกโตเก็บดิเก็บโอเค ฮึบฮึบโอเคโอเค เดี๋ยว ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน ทางนี้เหรอ จำได้นะถึง 1,200 ทำไมมันหายไปวะอย่าบอกว่าไม่ได้เซฟ จำได้แค่นี้ว่าถึง 1,200 แล้ว โว้ไปยังไงวะเนี่ย ยาเชฟยากทีดีสู้กัน อย่าบอกว่าสเต็ปเดิมปีนตรงนี้มา ฮึบ โอ้เดี๋ยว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 ทางนั้นคือทางความตาย ปึ๊บ จะตกอยู่แล้ว โอเคโอเค โอเค ฮึบโอเค โอ้ยเหงื่อแตกเลยโว้ยเดี๋ยว โอ้ยอย่าจะตก เดี๋ยว respawn ก่อน ปรับ โอเค อยากจ้างมันคือยากแท้ กูก็คิดว่ากูยังไม่ได้ทำบาปเหี้ยอะไรเลยนะมันคือยากจัง ยากแท้2,000เลยล่ะ ของสำหรับมือโปรกูก็ว่าอยู่ทำไมตก โอ้ยแล้วจะปีนยังไงวะเนี่ย โอเค ตั้งสติ ตึ๊บตึ๊บหยิบเบิด นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละทำไมมันปีนไม่ได้ ถ้ากูกระโดดกูก็กระโดดได้แล้วทำไมมันไม่ได้วะ โอ้ย แม้แต่ขั้นเล็กๆมันต้องใช้บันไดคิดดูดิไม่มีปุ่มกระโดด ขั้นเดิมขั้นเดิมเลย ขั้นเดิมเลย ขั้นเดิมเลยถ้ากูตกไปแตกนะ ขั้นเดิมเลย โอ้ยบันไดบันไดกับขาเกือบ สติปัญญาอยู่กับตัวตัวเอง Let's go
Let's go.
เย็บ เย็บเย็บมันทำไมมันหยิบบ่ได้ ทำไมมันหยิบบ่ได้ หยิบที่ลูกพ่อมันก็หยิบบ่ได้ล่ะห่วย ห่วยก้นตีนดิ ห่วย ยายไก่ โอเค ว้าว ความฝันเราจะเป็นจริงแล้วใช่ไหม ขั้นนี้มันเป็นขั้นที่ยากที่สุดเลยนะครับผม โอ้ เชี่ยจุดพีคเลยนี่หว่าเดี๋ยว ทำไงวะทำไงวะเดี๋ยวจำไม่ได้ทำไงวะ โอ้ อย่าบอกนะกูต้องไปเริ่มใหม่ โอ้โห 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 ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่เป็นไรหรอก โอ้โห พอแค่นี้ก่อน โอเค เลิกด่ามาเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันใหม่นะครับผม